สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สมาชิกช่อง YouTube Ton Stock แล้วก็แฟนเพจ Ton Stock ใน Facebook นะครับ เนื่องด้วยผมได้ทำการประเมินพื้นฐานของหุ้นนะครับ แต่ละตัวที่ผมสนใจและผมถืออยู่ แล้วก็มีบางตัวที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สมาชิกที่จ่ายรายเดือนนะครับ สนใจและถืออยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เอามารวบรวมไว้ในชีตชุดนี้ ซึ่งเดิมทีนะครับ ผมว่าจะให้เฉพาะสมาชิกรายเดือน ซึ่งชีตชีตชุดนี้นะครับ ผมก็ประเมินพื้นฐานเอาไว้ทุกๆไตรมาสนะครับ ซึ่งล่าสุดผมอัปเดตล่าสุดก็คือไตรมาสที่หนึ่งของปีหกสี่นะครับ เดี๋ยวไตรมาสที่สองออกมาผมก็อัปเดตอีกนะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่นะครับ หลายตัวอยู่ทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเราไล่ไล่ไปดูนะครับ ต้องกดนะครับ แล้วก็กดลงมา ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสี่ ตัวนะครับ ห้าสิบสี่ ตัว ซึ่งผมก็ทำไว้บน Google Doc นะครับ แชร์เอาไว้ ส่วนลิงก์นะครับ ลิงก์ที่ผมแชร์เนี่ย ผมก็จะโพสต์ลงในเพจนะครับ Ton Stock นะครับ แล้วก็ผมก็จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ล่าสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือลิงก์ที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็กดเข้าเพจ Ton Stock นะครับ แล้วก็ไปดูที่ลิงก์นะครับ ใต้คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยเพื่อดูนะครับ พื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวที่ผมใส่สูตรเอาไว้นะครับ เช่นกำไรต่อหุ้นเท่าไหร่ คิดที่ พี อี เท่าไหร่อย่างเนี้ยนะครับ แล้วผลที่ได้เป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือผมก็จะสรุปตรงนี้ออกมานะครับ เป็นการแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ พี่ๆ น้องๆ สมาชิกนะครับ ซึ่งหุ้นตรงนี้ไม่ได้เชียร์ซื้อหรือเชียร์ขายนะครับ มันเป็นตัวเลขนะครับที่ได้จากการใช้สูตรประเมิน เวลาผมประเมินคลิป ประเมินพื้นฐานตามคลิปต่างๆที่ที่ทำไว้นะครับ แล้วก็รวบรวมเอาไว้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยกำไรนะครับ ในไตรมาสถัดไปด้วยนะครับ ซึ่งสูตรที่ใช้ก็เป็นสูตรที่ผมใช้ในการลงทุนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ขอทุกท่านลองเข้าไปชมนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ใต้คลิปได้เลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ